ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มาต่อเรื่องของท่านมาขมานพ ตามที่กล่าวมาแล้วในวันต้น วันก่อนโน้นได้แจ้งกับท่านบอกว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าท่านมาขมานพไปพบเอาท่านนายอำเภอโกงเข้า ก็เรียกว่าผู้ใหญ่ที่ไร้คุณธรรมของผู้ใหญ่ปราศจากพรหมวิหารสี่ ไม่ได้มุ่งหวังความเจริญของประเทศชาติและปวงชน ที่อยู่ในปกครองของตน มุ่งอย่างเดียวคือความร่ำรวย แต่การร่ำรวยของแกก็มุ่งมาในด้านของการโกง เขาเรียกว่าลืมส่องกระจก หรือว่าชะโงกดูเงา ว่าในฐานะของตัวในอยู่ในฐานะอะไร ไอ้การกระทำอย่างนั้น เป็นความดีส่วนสาธารณะ แต่ว่าท่านเป็นผู้ใหญ่กลับมานั่งพิจารณาบอกว่าถ้างานสิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์ส่วนตัวของฉัน เนื้อศักดิ์ศรีทั้งหลายเหล่านี้ไม่เนื่องโดยฉันฉันไม่ยอมให้ทำ นี่เป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค จึงกล่าวว่าจิตของเราจะมีความสงบ เมื่อกระทบกระทั่งอันตรายคืออุปสรรคแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีแนะนำ ให้ใช้ขันติและโสรจา ขันติคือความอดทนต่อสิ่งที่ ผิดต่อคติที่เรานิยมกัน แต่ว่าถือว่าเป็นกฎธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกย่อมมีกิเลส ฐานะตำแหน่งหน้าที่ของคนไม่ได้ทำลายกิเลสให้หมดไปได้ ถ้าคนทั้งหลายเหล่านั้นถ้าเขากลายเป็นบุคคลที่ มีความโลภมีกิเลสมีความปรารถนามากขึ้นไอ้กิเลสมันก็พอกพูนสูงขึ้น นี่เราจะมีความสุขได้ก็ต้องมีขันติอดทนต่ออุปสรรคทั้งหลายเหล่านี้ก็ได้แก่ข้อวิริยะในอิทธิบาทสี่ และโสรจะสงบเสงี่ยมไม่แสดงการขึ้นลง ในระยะต้นเราอาจจะเตือนเขาอาจจะแนะนำเขาอาจจะบอกเขาตามความเป็นจริง หากว่าเขาไม่เห็นเหตุไม่เห็นผลด้วยเราก็นิ่งเสียสงบเสงี่ยมไว้ ก็ดูตัวอย่างท่านมาขมานพกับเพื่อนของท่าน เมื่อท่านนายอำเภอหรือว่าท่านเจ้าของเขตในเขตนั้น มาประณามแบบนั้นท่านทั้งหลายก็คัดค้าน ก็ต้องถูกคัดค้าน เมื่อท่านคัดค้านแล้วท่านนายอำเภอท่านก็ไม่ยอม บอกไม่ได้แกต้องเลิกไอ้การทำถนนหนทางนี้ต้องเลิก ไม่มีประโยชน์ไปหาปลาไปหาเนื้อไปหาผักไปหาหมูป่าฆ่าเสือตับต้มเหล้าเถื่อน แล้วก็เอาส่วนบางส่วนมาแบ่งให้ฉัน ถ้าแกไม่ทำอย่างนี้ฉันจะจัดการแกตามหน้าที่ในฐานะที่ฉันเป็นผู้บังคับบัญชาปกครองในเขต เมื่อฉันปกครองในเขตนี้แกทำอะไรต้องแนะต้องปรึกษาหารือฉันก่อน เมื่อลืมไปว่าไอ้เขาทำนั่นก็ทำความดีให้แก่ตัวนะ คนประเภทนี้ก็พอหา นี่ที่เล่าเรื่องให้ฟังก็เพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของชาวโลกหากว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ได้สร้างงานเป็นส่วนสาธารณประโยชน์โดยเขาแบบนี้ก็ควรจะเอาอย่างท่านมาขมานพ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นบอกว่าผมทำถูกแล้วครับผมเลิกไม่ได้ตั้งใจแล้วว่าไอ้ทางนี้มันไปสวรรค์ คือเป็นทางที่เป็นปัจจัยสร้างความสุขให้กับคนหมู่มากผมไม่มีค่าจ้างผมไม่มีรางวัลผมทำลงทุนของผมเองนะครับ ท่านไม่มีส่วนร่วมแต่ความจริงส่วนร่วมในการทำไม่มี หากว่าท่านสนับสนุนผมแล้วก็ท่านจะมีความดีขึ้น หากว่าท่านไม่สนับสนุนผมผมเกรงว่าไอ้กรรมมีบางอย่างมันจะสะท้อนถึงท่านเลยครับ เมื่อโดนีท่านี้เข้าท่านในอำเภอคือท่านเจ้าของถิ่นโกรธ โกรธอย่างหนักจึงคิดว่าไอ้พวกนี้นี่ มันเถียงเราเราแนะนำให้มันทำมันไม่ทำยังจะมานั่งสอนเราอีกไอ้พวกนี้นี่เอาไว้ไม่ได้ จะต้องจัดการให้มันบรรลัยไปเถอะ แน่เขาว่าอย่างนั้น ทำยังไงแล้วก็เขาเป็นคนผู้ใหญ่นี่เขาเข้าเฝ้าพระราชาได้ เราถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่น่ากลัวจะเป็นหลักปักขี้ควายมากกว่าแบบนี้ ไม่ใช่หลักปักดินแล้วมันงอนแง่นงนเงินแล้วก็เหม็นซะด้วย แต่ว่ายังไงยังไงบรรดาท่านผู้ฟังก็รับฟังไว้ด้วยแล้วก็จำไว้ว่าทำงานทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรค และอุปสรรคที่เกิดขึ้นก็ใช้อิทธิบาทสี่เข้าครอบงำไว้ใช้ใช้ขันติความอดทน ใช้โสรจะความสงบเสงี่ยมประจำใจไว้จะมีประโยชน์ เขาจึงเข้าไปเฝ้าพระราชาในพระราชนิเวศเอาแล้ว เข้าไปถึงก็กราบทูล ว่าเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้า เห็นพวกโจรกลุ่มใหญ่ กำลังฟันป่าถางพงทำทางจะยกพวกเข้ามายึดอำนาจพระพุทธเจ้าค่ะ หมายความว่าพวกนี้ขบฏ คิดทรยศต่อพระองค์ จะจับพระองค์ฆ่าจะจะครองประเทศชาติซะเองนี่เอาแล้ว นี่วาจาประเภทนี้เขาเขาสร้างเก่ง นี่สำหรับพระราชานี่ ก็แน่เหมือนกัน เป็นอันว่าขนมจีนขนมจีนกับน้ำยาน้ำยานี่มันเท่ากันเขาทำมาจากที่ที่เดียวกัน เมื่อรับรับฟังแล้วก็ไม่ต้องสอบสวนไม่ต้องสืบสวนละเอานี่ก็เลยบอกสั่งเลยนี่ราคาเดียวกันนะพระราชากับนายอำเภอหรือนายบ้านหรือว่า ผู้ว่าการจังหวัดหรือเจ้าหน้ามณฑลก็ไม่ทราบ แล้วผู้ว่าการมณฑลไม่รู้ตำแหน่งอะไร ตำแหน่งนี้มันเข้าเฝ้าถึงพระราชาได้เลยทีเดียวนี่ คนจะเป็นใหญ่มากนี่เอาคนทุศีลมาเป็นพ่อบ้านแม่เรือนมันก็จังไรแบบนี้ เป็นอนุว่าพระราชาก็ทรงบอกทรงสั่งเลยบอกถ้าอย่างนั้นเธอไปจับมันมาไอ้พวกนี้ไม่ได้ไม่คิดกบฏทรยศต่อข้านี่ว่าแน่เฮ้อ พอกัน ราคาเดียวกัน เนี่ยถ้าได้คนแบบนี้ปกครองบ้านครองเมืองและบรรลัยทุกประเทศหาดีไม่ได้บ้านครองบ้านบ้านก็บรรลัย ครองหมู่บ้านหมู่บ้านก็บรรลัยครองอำเภออำเภอนั้นก็บรรลัย ครองจังหวัดจังหวัดนั้นก็บรรลัย ครองประเทศประเทศนั้นก็บรรลัย ก็เป็นการทำลายสามัคคีแกล้งใส่ความกันอยู่ตลอดเวลา เป็นนั้นว่าเจ้านายก็คิดว่านายอำเภอหรือว่าส่งไปไอ้ตำแหน่งนี้ไม่รู้ตำแหน่งอะไร เป็นนั้นว่าท่านผู้มีอำนาจครองเขต ก็ทำตามรับคำรับสั่งของพระราชา ไปจับเอาพวกสามสิบสามคนมาพวกสามสิบสามคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ไปถึงบอกนี่ไอ้แกสามสิบสามคนนี่เป็นจอมโจร มายอมให้จับที่ดีๆพระราชาสั่งให้ฉันมาจับพวกแก หัวขาดแล้วพวกแกเนี่ยไม่มีทาง แกจะกระซิบหรือเปล่าก็ไม่รู้ บอกนี่ แกเอาภาษีพิเศษ เอาเงินมายัดให้ฉันเสียสักพันตำลึงคนละพันตำลึง ฉันจะบอกว่าจับพวกแกไม่ได้พวกแกเห็นว่าฉันยับยกกองทัพมาแกวิ่งหนีไปก่อน เป็นอันว่าหมดเรื่องไปถ้าแกไม่มีสตังค์ให้ฉันแกต้องถูกฆ่า แกบอกอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะเดาๆเอาไอ้ยี่ห้อแบบนี้ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็ต้องใช้แบบนี้ละ ที่ก่อนจะไปจับไปคนไปบอกซะก่อนที่เอากำลังไปล้อมไว้บอกเอาพระตังมาคนละพันตำลึง ถ้าได้ตังพันตำลึงก็มารายงานบอกที่แกรีบไปซะนะ อย่ามาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแกจะถูกฆ่าเสียเท่านี้มันไม่ไม่เท่ากับชีวิตของแก นี่เป็นอันว่าคนทั้งสามสิบสามคน เขาทำความดี ด้วยน้ำใจสุจริต นี่ก็เรื่องอะไรที่เขาจะไปนั่งคิดเอาสตังค์ให้นายอำเภอจังไร หรือว่านายบ้านจังไรผู้ปกครองจังไร แกก็ตัดสินใจว่าเมื่อโทษความผิดของเราไม่มีพระราชาจะว่ายังไงก็ไปดูกัน แล้วก็ยอมให้จับ เมื่อจับแล้วเขาก็ส่งให้พระราชาพิจารณาโทษ พระราชาองค์นี้ก็ดีเป็นพิเศษจริงๆเลยไม่ต้องพิจารณาดิ ราคาเดียวกันกับนายบ้านหรือข้าราชการของท่าน มาบอกว่าพวกนี้เป็นโจรจะมาปล้นพระนครจะจับพระราชาฆ่าจะปกครองประเทศชาติเอง พอเข้ามาแล้วจับมาแล้วเขาบอกจับมาแล้วพระเจ้าค่ะ ยังได้ทรงมีพระบัญชาบอกนี่พวกท่าน ไม่ต้องเอามาพิจารณาโทษไอ้พวกนี้เสียกระดาษ เสียดินสอเสียเวลา เอาไปนอนขึงพืชจับมันนอนขึงพืชกลางลานหลวง ปล่อยให้ช้างเหยียบให้มันตายให้หมดเนี่ยดีเหมือนกันฮะ เอสมัยนั้นน่าก็จะหาช้างง่าย สมัยนี้ช้างไม่มีเห็นประเทศเขมรเขาใช้ก้านก้านตาลเชือดคอ คนไม่ทำงานตามใจเขาบอกว่าเหนื่อยเขาบอกว่ายังไม่เหนื่อย หิวเขาบอกว่ายังไม่หิว ป่วยเขาบอกว่ายังไม่ป่วยแต่คืนบอกว่าเหนื่อยบอกว่าหิวบอกว่าป่วยทำงานไม่ไหว เขาว่าจับขึงพืชกลาง หมู่ชนนั่นแหละ มัดมือมัดเท้าเสร็จเอาก้านตาลมาเชือดเชือดคอเฉือนไปเฉือนมาไอ้ว่าก้านตาลมันไม่คม เฉือนจนกระทั่งตายเป็นการทรมาน แต่สมัยนั้นมีช้างมากก็เลยไม่ต้องออกแรงมากเอาแค่เอาช้างเหยียบ สมัยนี้เขมรเขาใช้ก้านตาลเชือดคอ นี่เป็นลัทธิพระศรีอานของเขา แต่พระศรีอานจริงๆยังไม่มา อานนี่ต้องเขียนคนละอานแน่ละ ศรีอานยังแบบในเขมรยังแบบในลาวนี่เห็นจะต้องเป็นอ อ่างสระอานอนหนูอ่านเลย เป็นอันว่าคุยกันต่อไป ในเมื่อคณะสามสิบสามคน ถูกสั่งให้นอนหงายแงแก่ มือเท้าถูกมัดหมด แล้วเขาก็นำช้างมาจะเหยียบ เขาบอกด้วยว่าแกต้องตายเพราะช้างเหยียบ สงสัยจริงๆนะ ท่านสามสิบสามคนนั้นท่านเมื่อยบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าปวดเมื่อยเพราะการถากถางทำถนนให้ช้างเหยียบหายเมื่อยดีเหมือนกัน เป็นอันว่าจะออกนอกลู่นอกทางกันไปเลยคุยนี่หนูหนูเล็กๆฟังแล้วเปล่ารายการนี้ ความจริงคุยกับเด็กๆนะ รายการนี้เป็นรายการคุยกับเด็กๆลูกสาวเล็กๆลูกชายเล็กๆก็เคยมาหา บอกอยากจะฟังนิทาน ก็เลยเล่าสู่แกฟังแกไม่ค่อยได้ไปวัดไปวากับเขาเนี่ยเด็กๆสงสารเด็ก เช้าเช้าหกโมงครึ่งถึงโมงหนึ่งโมงเช้านี่ฟังแล้วไปโรงเรียนสบายๆรับทานอาหารครับรับทานอาหารไปด้วยแล้วจัดระบบ อุปกรณ์ในการศึกษาไปฟังไปใช้ได้ทันเวลาพอดี ต่อมา ท่านมาขมานพ เมื่อเห็นช้างก้าวมาจับหยับหยับตัวโตเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ท่านจึงได้ให้โอวาทแก่บรรดาพวกของท่าน บอกว่าสหายที่รัก คำว่าสหายของคณะมาท่านมาขนานมานพนี่ไม่เหมือนสหายปัจจุบัน สหายของท่านมาขมานพและมัคคะมานพ เป็นสหายประเภทสร้างทาง แต่ว่าสหายปัจจุบันนี่ใครสร้างทางไม่ได้เขาทำลายทำลายทั้งคนทำลายทั้งอุปกรณ์การก่อสร้างเทคตรงเทคเตินทำลายหมด นี่เป็นอวสหายของท่านมาขมานพกับสหายปัจจุบันไม่เหมือนกัน นี่ใช้คำว่าสหายจะเป็นนึกว่าสหายแบบปัจจุบันเขามันคนละทาง ท่านบอกว่าสหายทั้งหลาย เวลานี้ความตายมาถึงเราแล้ว ถ้าเราเว้นเมตตาเสียแล้วก็ที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มี เพื่องานที่เราทำมาทุกอย่างเราทำด้วยอำนาจของเมตตา คือเรามีความรักในปวงชนส่วนใหญ่ไม่ใช่รักตัวของเรา เราทำให้เขามีความสุข ในเวลานี้เราก็ยึดถือถือเมตตาเป็นสำคัญ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย จงอย่าโกรธใครทั้งหมด นะเป็นอย่างนั้นซะด้วย หนูหนูจำไว้นะ ว่าจงอย่าโกรธใครๆจงมีจิตเสมอกันเสมอกันทั้งหมดด้วย คือเอาเมตตาจิตเมตตาแปลว่าความรักนะลูกหลานที่รัก เมตตาเนี่ยทำจิตให้มีความรักกรุณาทำจิตให้มีความสงสารในพระราชา ในนายบ้าน แล้วก็ช้างที่จะเหยียบเรา เราสงสารเขาว่าที่เราทำเนี่ยด้วยอำนาจความเมตตาจิตเราต้องการให้เขามีความสุข พระราชาเมื่อชาวบ้านขายของได้ดีๆ เดินทางมาสู่เขตพระราชฐานได้สะดวกสะดวกภาษีก่อนมันก็เกิดมาก ผลประโยชน์ก็เกิดขึ้นแก่ประชาชน เพื่อแก่พระราชา พระราชาก็มีสิทธิ์ใช้พระราชาก็มีสิทธิ์ไปทนุบำรุงประเทศ เอาเงินทั้งหลายเหล่านี้ไปแจกข้าราชบริพารข้าราชการ และทำเพื่อสาธารณประโยชน์ ฝ่ายในบ้านก็เหมือนกันถ้าภาษีอากรในเขตของตัวดีเขาก็ยังมีเงินเดือนขึ้น แต่ว่านี่เป็นการเข้าใจผิดของเขาเราทำด้วยความเมตตา นี่ในเมื่อพระราชาก็ดีในในบ้านก็ดีมีความหลงผิดคิดว่าเราเป็นโจร เราก็จงอย่าโกรธเขาเพราะตามธรรมดาของคนเราเกิดมามันมีกิเลส ในเมื่อกิเลสมันสิงใจอารมณ์ชั่วมันก็มีให้อภัยเขาเสีย แล้วก็จงอย่าโกรธในช้างที่มาเหยียบเราช้างเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเขาใช้ เขาใช้มาให้แกเดินมาแกก็เดินมาให้แกเหยียบแกก็เหยียบไม่เหยียบเขาก็ขอสับพวกอยู่บนหัว แล้วก็จงอย่าโกรธในควานช้างที่บังคับช้างด้วย เพราะบุคคลผู้นั้นเขาก็อยู่ในอำนาจของพระราชาเป็นผู้สั่ง เมื่อทุกคนได้รับโอวาทจากท่านมาคมานพ ก็ทรงสติสัมปชัญญะเป็นอย่างดี ตั้งเมตตาจิตกรุณาเต็มที่ จึงได้ให้สัญญาบอกพร้อมแล้วครับ ผมไม่โกรธใครผมสบายใจผมตายเขานี้ผมไปสวรรค์แน่เขาตั้งเกณฑ์ไว้เลย ว่าตายเขานี้ไปสวรรค์เราทำทางไปสวรรค์ไม่ทันจะเสร็จได้ค่อนทาง พระโจรยังหมดอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าเวลานี้พระราชากันในบ้านส่งเราไปสวรรค์เร็วเข้าเราพร้อมใจไปสวรรค์นี่ตัดสินใจเลย เขาจะไปสวรรค์กันช้างเชิญเหยียบไม่เข้าใจตายเตยช่างมันร่างกายตายก็ช่างแต่ฉันจะไปสวรรค์ ลูกหลานที่รักเล็กๆฟังแล้วก็รับฟังจำไม่ได้นะหนูนะ เมตตาคือความรักรักในพระราชารักในในบ้านรักในช้าง กรุณาคือความสงสารสงสารพระราชาสงสารในบ้านสงสารควานในช้างว่าเขาไม่รู้ความจริง เป็นคนไร้เหตุไร้ผลเป็นหน้าที่น่าสงสาร ไม่โกรธเขาจะฆ่าให้ตายก็ตายเราจะไปสวรรค์ นึกว่าอย่างนี้นะผลที่สุดท่านพวกนี้ไปเป็นพระอินทร์ไปเป็นเทวดาหมดลูกหลานที่รัก รายการนี้เป็นรายการเด็กๆถ้าผู้ใหญ่ฟังด้วยก็ขอให้อภัยด้วยเพราะว่าต้องพูดกับเด็กๆเพราะลูกเล็กๆอายุสามขวบสี่ขวบห้าขวบเจ็ดขวบไม่ชอบฟัง ก็เลยคุยกับหนูๆลูกหลานเล็กๆต่อแต่นั้นไป ลำดับนั้นทำไมอย่างนั้น เขาก็สายช้างวิ่งพรึบพรึบพรึบกันมาทั้งฝูงมันต้องสามสิบสามคน ให้ช้างเหยียบ พอเข้ามาใกล้ระยะจะถึงริมจะก้าวเข้ามาถึงคนเขานอนเรียงกัน ช้างเบรกรืดหยุดกึก ควานช้างจะบังคับเท่าไรก็ตามช้างไม่เหยียบ หยุด เอาขอก็สับใสก็ใสไม่เอาด้วยไม่เอาด้วย ช้างไม่ยอมเอาด้วยแล้วก็จะเอาก็เอาเขาไม่เอาก็ไม่พูดแล้วก็ไม่ไป จะบังคับยังไงยังไงช้างก็ไม่เอาไม่ทำอันตรายยืนเฉย บังคับนั่นนะครับช้างถอยหลังพรืดเปิดเข้าที่เขาลงเก็บ โดยไม่ต้องมีใครบังคับให้ลงเก็บช้างไปยืนสบาย แกคงจะเจ็บหัวกันนะไอ้ควานมาเอาขอสับปกปกปกไล่แกยืนเฉยน้ำตาไหลพราก แม่แกคงจะคิดว่าจะให้ทำคนดีๆอย่างนี้เราไม่ทำ แกคงจะคิดอย่างนั้นคิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ก็ต้องคิดช้างนี่มีสัญชาตญาณพิเศษ เราอยู่ไกลๆนี่แกสามารถจะรู้เรื่องได้พูดอะไรก็ตาม นี่เคยทดลองมาแล้วตอนไปธุดงค์แล้วไปในป่า พอปรารภเรื่องช้างขึ้นมาเดี๋ยวช้างปรากฏตัว นี่เคยประสบมาเองแต่จะเป็นด้วยอำนาจอะไรไม่ทราบหรือเมื่อเอิญช้างจะมาก็ไม่ทราบ ไม่ขอยืนยัน แต่ไปยืนยันเข้าเดี๋ยวมาทดลองไม่มีช้างจะให้ลองนะก็เสร็จแล้วไม่เอา ใครจะมาจ้างให้ลองเอาก็ไม่เอาเพราะนั้นว่าพบมาเองก็แล้วกัน นี่ตอนนี้พระราชานั่งนึก นึกในใจว่าเอนี่ครับว่ากราบทูลบอกช้างไม่เหยียบคนสามสิบสามคน มันเป็นเพราะอะไรกันแน่เนาะ ชักสงสัย เอนั่งนั่งดูก็เอนี่มันแปลกนะหรือว่าคนมาก น่ากลัวคนตั้งสามสิบสามคนมากช้างไม่กล้ามองตาคน ไม่กล้าเหยียบ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาเสื่อลำแพงคลุมมันเสียหมดสั่งใหม่นะใช้ความพยายามหนักนะ เรื่องพระราชาแบบนี้ก็มีด้วย ใช้ความพยายามเอาเสื่อลำแพงคลุมมันหมดช้างมันกลัวตาคนนี่ เขาก็เอาเสื่อลำแพงคลุมใส่ช้างเข้ามาอีก พอช้างวิ่งเข้ามา ถึงเขตนั้นเปลกรืดตามปกติ บังคับยังไงช้างไม่เอาด้วยช้างเดินกลับเข้าที่เก็บ ที่อยู่ของตัวที่เขาทำให้อยู่ นี่พอเขาก็มากราบทูลพระราชาว่าเอาเสื่อลำแพง ปิดแล้วก็ไม่เอาด้วย ช้างไม่เอาด้วยวิ่งมาถึงตรงนั้นก็เบรกทุกที ไอ้เบรกในภาษารถยนต์ เขาใช้มันเป็นภาษาอะไรแปลว่าหยุดพูดแล้วกันหมดเรื่องกัน หยุดทันที พระราชาถอยคิด มานั่งคิดว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรกันเนาะ ช้างไม่กล้าทำคนสามสิบสามคนนี้ต้องมีเหตุสำคัญ จึงเอาใหม่บอกเอางี้ก็แล้วกัน ราชวัลลภ ไปสั่งให้คนทั้งหมดแก้มัดพวกนั้นมา และมาหาฉัน อืม นี่เป็นยังไงถ้าก็ตายก็ตายไปแล้วนะ ไอ้พ่อบ้านแม่เมืองจังไรแบบนี้คลองที่ไหนพังที่นั่น คลองที่ไหนระยำที่นั่น ก็ลูกหลานตัวเล็กๆจำไว้นะว่าโตขึ้นมาอย่าประพฤติปฏิบัติแบบนี้ ความเลวทรามอย่างนี้อย่าให้มีในจิตใจของลูกของหลาน เมื่อเขานำคนทั้งหลายเข้ามาเฝ้าก็กราบพระองค์ทรงตรัสถามว่านี่พ่อทั้งหลาย พวกเจ้าอาศัยอะไรเลย หรือว่าไม่ได้อะไรจากเรา พวกเจ้าอาศัยเรา ทำไมงั้น แล้วไม่ได้อะไรจากเราหรือ <coughs> จึงจะมานั่งคิดกบฏทรยศแย่งเอาประเทศชาติมันเพื่อประโยชน์อะไร ฉันเป็นพระราชา ก็ให้ความเป็นธรรมทุกอย่าง <coughs> ฟังนะพูด ไอ้ความจริงไอ้ความระยำที่ไม่ได้สอบไม่ได้สวนน่ะมันเป็นความอยุติธรรม แต่ก็บอกว่าฉันให้ความเป็นธรรมทุกอย่างแก่ปวงชนในประเทศนี้ทั้งหมดทำไมเธอจะคิดคดทรยศจะขบฏยึดอำนาจยึดการปกครอง ฟังดู นี่ขึ้นชื่อว่าไอ้คนระยำที่อย่างมันก็หมดเรื่องกัน มาคิดว่าตัวดีพระโถ นี่ลูกหลานจำไว้นะอย่าทำอย่างนี้ <coughs> อะไรก็ตามถ้าก็เป็นต่อไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะลงโทษจะให้จะให้รางวัลใครแล้วก็สอบสวนพลพยานให้ดีสืบสวนด้วยสอบสวนด้วย ไอ้สืบสวนให้คนไปสืบหาประวัติความจริงว่าที่เขารายงานมาว่าดีว่าชั่วน่ะมันจริงหรือไม่จริง อย่าเรียกเขามาสอบเฉยๆแค่สอบเฉยๆมันไม่แน่ คนมันเข้าข้างตัวอยู่เสมอ ดีไม่ดีก็ปลูกพยานหว่านล้อมจ้างคนนั้นจ้างคนนี้บอกบอกให้ฉันว่าเป็นคนดีนะ ถ้าเขาไม่ดีจริงเราบอกว่าดีให้รางวัลมันก็เสียศักดิ์ศรีเปล่า แต่คนดีใครมาฟ้องว่าเลว เราแค่สอบสวนไอ้คนฟ้องมันต้องหาพยาน หาพยานเท็จมาให้ แล้วนี่พยานมันมากเราไปเชื่อพยานไปลงโทษคนดีเราก็เลว ยังไงยังไงลูกหลานที่รักถ้าโตขึ้นไปจงทั้งใช้ทั้งสอบสวนแล้วก็สืบสวน นี่ในเมื่อพระราชาถามว่าเราท่านอาศัยเราเจ้าอาศัยพวกเราเรานี่ปกครองประเทศ แล้วเธอทำไมจะคิดโทษทรยศจากเรา เธอต้องการอะไรที่เราไม่ได้ให้เธอ ท่านมาพวกของคณะมาฆมานพ ตกใจ จึงกราบทูลถามว่านี่เรื่องอะไรพระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องเลย ราชาก็ทรงตรัสว่าบอกนี่เขามาแจ้งว่าไอ้เจ้าเนี่ยเป็นโจร เที่ยวไปในป่าคุมสมัครพรรคพวกปล้นชาวบ้าน รวบรวมสมัครพรรคพวกมากหวังจะยึดอำนาจการปกครองจะฆ่าเรา ท่านพวกคณะมาคมานพก็กราบทูลถามว่าใครกราบทูลพระองค์พระเจ้าค่ะ ราชาก็บอกว่าไอ้นายบ้านที่เขาปกปกครองเขตนั้นจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ จะเป็นเจ้านะเจ้าคณะมณฑลเจ้าเจ้าจังหวัดอะไรก็ไม่รู้ มันเอาใหญ่ก็แล้วกันใหญ่ในเขตนั้นเขาเราก็รายงาน ท่านพวกมาขมานพก็บอกว่าขอเดชะ ข้าพระองค์ไม่ได้เคยคิดอย่างนั้นก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นที่พระเจ้าค่ะ เพราะข้าพระองค์ทำถนนหนทางเพื่อจะไปสวรรค์กัน ไอ้คำว่าสวรรค์ก็หมายความให้คนมีความสุขทุกคนจะได้ใช้หนทางมาเฝ้าพระองค์ได้สะดวก มีของได้มาขายง่ายๆ คนไปซื้อไปซื้อง่ายจะได้มีราคาสูงสูงภาษีก่อนจะได้เกิดกับประเทศ ตอนนี้พวกในบ้านเนี่ยที่ไปหาข้าพระพุทธเจ้าห้ามไม่ทำแบบนี้ แนะนำให้ข้าพระพุทธเจ้าหาปลาหาเนื้อต้มเหล้าเถื่อน เขาต้องการจะเก็บภาษี ในการกระทำแบบนี้นี่ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่ามันเป็นความผิด ข้าพระเจ้าไม่ทำด้วยเขาก็โกรธมาฟ้องมาฟ้องพระองค์ อันนี้ข้าพระเจ้าถูกลงโทษโดยหาความเป็นธรรมไม่ได้พระเจ้าค่ะ ราชาตกใจเหงื่อแตก ทำยังไงบรรดาท่านทั้งหลาย และลูกหลานที่รักพระราชาตกใจทำยังไงใครมียาลมไหม มียาหอมช่วยแก้พระราชาหน่อยเป็นลมไปซะแล้ว เอาส่งมาก็ไม่ทันนี่มันกองบินสีนี่ หนูหนูฟังอยู่ไหนก็ไม่ทราบพักให้พระราชานอนหลับสักพักนะเพราะเวลาหมดแล้ว ก่อนที่จะจากกันก็ขอเตือนว่าวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเป็นมีงานฝังลูกนิมิตเริ่มต้น วันที่ยี่สิบสามเป็นวันตัดนิมิต วันที่ยี่สิบสี่ขอโทษวันที่ยี่สิบสามเป็นวันสวดนิมิต วันที่ยี่สิบสี่เป็นวันตัดนิมิตวันที่ยี่สิบสามมีเทศนักเทศสำคัญมากมาเทศ แล้วงานนี้มีพระสุปฏิปันโนมากท่านด้วยกันมารวมเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็มีพุทธาภิเษกวันที่สิบหกเมษายนเป็นพุทธาภิเษกครั้งสุดท้ายและใหญ่ยิ่งที่สุด ขอเชิญบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ที่ร่วมกันสร้างไว้ หรือที่ยังไม่ได้ร่วมสร้างแต่ตั้งใจจะร่วมด้วยก็เชิญมาร่วมโดยพร้อมกันเพราะว่าการก่อสร้างนี่สร้างทั้งวัดทั้งโรงพยาบาลยังมีหนี้อีกประมาณสักสามล้านเศษ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี